โอเคนะครับคุณแม่ มานะครับ หลังจากที่เราได้อ่ากะละมังนะครับ กะละมังผสมปูน นะครับ เดี๋ยว นี่ครับคุณแม่ รถ นะครับรถทับไม่แตก <laughs> ก็คืออ่างชนิดนี้มันไม่แข็งนะครับ แต่มันจะมีความยืดหยุ่น นะครับ ก็คือ มันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับ อ่าผสมปูน นะครับ หรือว่าเอามา อเนกประสงค์นั่นเองนะครับ ผู้ผู้เหยียบ นะครับ ไม่ใช่สิ เอามาแช่เท้านะครับ โดย จุลสีนะครับ จุลสีนะครับ ก็นี่เลย น้องควานใส่ไปแล้วนะครับ ประมาณไอ้ครึ่ง ครึ่งกระปุกนะครับนี่ไง มันจะเป็นผงสีฟ้านะครับเนี่ยนี่ นี่เป็นผงสีฟ้า โอเค พอแล้วนะครับ ครึ่งกระปุก น้ำที่น้องควานใส่ก็ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะประมาณ ประมาณท่วมหลังเท้านะครับ กะว่า กะว่า ปิมปิมเล็บเขานะครับ อืม ใส่ไปเยอะก็ เรียกว่าเราเอาไว้แช่งวดหลังด้วยนะครับ อ่ะ ยา ยากระมังหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะแช่ประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมง นะครับ ช่วยทำให้ อ่า เล็บ นะครับ แล้วก็ อ่า พื้นเท้าแข็งแรง นะครับ ก็ เดี๋ยวรอเจ้าตัวเข้ามาก่อน นะครับ ก็ยาถังหนึ่งเนี่ยจะแช่เช้าเย็นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มานะครับ เตรียมตัว พี่ผู้ มาแล้วนะครับ
เปิดหน้ามากมันกินก่อนมันสิ
โอเคนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยว ลองเอาแตะๆบ้างก่อน
กินกินน้ำก่อน
โอเคนะครับ แช่แล้ว นี่ครับ ก็ ท่วมเล็บพอดี อันนี้แช่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบนาที ไว้โพด กำเบิดแล้วข้าวเดียว
เออเออ
นี่ครับ จะแช่ขาหน้าก่อน
เออ
โอ้ พอดีเลยนะครับ ยาก็จะท่วมไอ้ซอกเล็บ นะครับ ของเขาพอดี นี่นะครับ ก็ขอบคุณ คะแนนนะครับ จากทาง คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ได้ร่วม สนับสนุนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ครอบครัวของเรานะครับ คุณแม่
อ่า
ยกขาแล้ว ยกขาแล้ว
อืมอืมอืม
เฮ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาลง
อ่าอ่า
เดี๋ยวเขาเอาลง น้ำมันเย็น แปะแปะแปะ
เออเออวางลง
เฮ้ย เล็บเขียวแล้ว เล็บเขียวแล้ว
เออวางลง
วางลง <laughs> ยกขา คุณพ่อ คุณพ่อต้องช่วยจับเออ
เออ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 
เออนี่แหละ
เออ
ต้องมีกล้วยนะครับในการล่อ นี่ครับ ก็จะมี ก็จะมีกล้วย
หมุนไปทางนี้เบิ่งอันขาหลังมันลงบ่
ฮะ
บ่บ่ได้
เอาเทีละสองขาก็ได้
เทื่อละสอง
เทีละสอง
อ่า
แม่อ้อยบอกกินด้วย
ได้ หมุนไปอีก
ลงทั้งสี่ขาได้บ่
โอ้โห
เอาสองขาก่อนก็ได้
จะบ่ได้
เป็นจั่งใดบุ เย็นไหม
เองเอ๊ะเอ๊ะมาลง
นี่ครับ อุ้ย น้ำเริ่มเป็นสีฟ้าแล้ว
เออ
นะครับ
แฮ่
<laughs> เริ่มเย็นแล้ว <laughs> เริ่มเย็นแล้ว
เอง เออ
<laughs> ปูปู
แฮ่แฮ่
<laughs>
เออ
มา เดี๋ยวเปลี่ยนขานะครับ ลองเอาขาหลังดูนะครับ
ขาหลังมันยาก เออ
โอเค
อ่า
ได้แล้ว ก็แช่ไม่นานนะครับเนี่ยเท้าหน้าประมาณสัก สิบห้านาทีได้อยู่
จบห้านาทีสิบนาทีเลยนะเมื่อไรก็แซงอีก
อืม ใช่ครับ แช่ทุกวัน
ยามันเจ็บได้สามมือสี่มือ
ยามี มีจะกระปุกนะบ่ สี่บ่ สี่กระปุกนะครับ
หากระปุก
โอเค เดี๋ยวก็จะแช่กันก่อน
หากระปุกกับตัวเก่าโอ้ย เอาเอา
นี่ครับ
เออเอา
พอดีกะละมังมันแคบไปหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยก็ได้สองขา แบบนี้แหละนะครับ จะทำให้เขาแบบไม่
เออ
ไม่เสียวนะครับ
เออ
หรือว่าไม่ระแวงนั่นเอง
เอาเอา
นะครับ ถ้าก็ เอ้
แน่แน่
ย อย่าทันยกขาดิล่ะ
มาลง
วางลง เอ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเออ
เออ เออเออ ต้องช่วยจับนะไหนดูสิ ข้างไหนที่เจ็บ อ่า ข้าง ข้างซ้ายนะครับ ข้างนี้ นี่ครับ ข้างที่เจ็บ ไม่เจ็บนะครับ ก็คือมันบางจนเลือดซึม <laughs> บางจนเลือดซึมนั่นเองนะครับคุณนายก็
อ้าวเออ
ก็ต้องมาแช่แบบนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นไอยาจุลสีนะครับ
เออ
เช้าเย็นนะวะ โอ้โหโตดเลยบัดนี้
เออใส่ยำเต่าก็ได้
อ่า นะครับ ถ้าจะดีก็เช้าเย็นเลย เดี๋ยวอันนี้เป็นครั้งแรก
อ้าวอ้าวเออ
ครับ เดี๋ยวดูข้างที่แช่เสร็จนะครับ ตามซอกมันก็จะ เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับเนี่ย
เออ อ้าวเออ
โอเค
เออ
เก่งแล้วนะครับ
เออ
ก็ใส่ไปไม่เยอะนะครับเนี่ย ใส่ไปเฉพาะท่วมบริเวณตรงที่ มีเล็บเขานะครับ
แฮ่
อ๋อ อืมเก่งแล้วอ๋อ อย่าทันยังปุ๊ปุ๊อย่าทันยัง
เอาเอา
โอเคนะครับเดี๋ยว
เอาเอานี่นี่
มีแช่เสร็จนะครับก็จะมีเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะลองถามคุณหมอนะครับว่ามียาแบบแช่ตัวด้วยไหม <laughs> เออนะครับเก่งละ มีขาหน้ากับขาหลังแค่นี้แหละนะครับคุณเนี่ย แน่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 
แน่แน่แน่
<laughs> ผู้บุเราก็กลัวกระมังแตก <laughs> ไม่แตกผู้บุรถทับไม่แตกเลย
แน่
อันไหนอันไหนอันไหนยกขาละ
เอา แน่ มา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 
<laughs>
หนึ่งเอาเอา
ปุ่นอ่ะเหยียบขอบเลยโอ้โห
เออ เออ เออเอา
อ๋อโอ้
แน่แน่
หางสวยแล้วนะครับผู้บุ
มา
เฮ้ยเอ้าขาหลุด ยกขึ้น
มา
ยกขึ้นเออยกขึ้น
เออ
เออ
เอา
นี่แหละ
เออนั่นแหละวางลง
นี่แหละ วางลง
เออ
<laughs>
เอา
นี่แหละนะครับก็ช่วยกันแช่
เอานี่นี่
<laughs> จับคนละข้างกับพ่อควานนะครับน้องควาน
นี่นี่